เสือมหาอำนาจ รุ่นไตรมาสหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดระหาดไร่ ตำบลระหาดไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยององค์นี้นะครับผมเพิ่งได้มาจากการเช่าบูชานะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยครับผม ไปกันเลย เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง วัน วาย วัน Channel อย่าลืมกด ติดตาม กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับทุกท่าน พบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวัน ซึ่งรายการของเราก็จะเป็นรายการเกี่ยวกับการส่องพระ หรือรีวิวพระต่างๆที่กระผมมีให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้าๆทุกท่านได้รับชมกันครับ หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเพราะว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเงินเลยครับผม <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้เช่าพระนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เช่าพระทางอินเทอร์เน็ตมานะครับผมเป็น รูปหล่อครับผม ก็เลยจะทำการรีวิวให้ดูนะครับผม อ่าเราจะมาดูกล่องกันก่อนนะครับผมอ่าองค์นี้เป็นเครื่องรางนะครับผม อ่า เป็นรูปหล่อนะครับผมอ่ะดูก่อนนะครับ วันนี้ที่เราจะทำการรีวิวกันก็คือนี่ครับผม เสือมหาอำนาจรุ่นไตรมาสนะครับผมอ่าหลวงปู่ ทิม อิสริโก วัด ระหาดไร่นะครับตำบลระหาดไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง พศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับผมพอดีอ่า องค์นี้นะครับผมเช่ามาจาก ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผม นะก็ไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊ยังไงนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันสวยดี มีความสวยงามก็เลยจะทำการรีวิวให้ดูกันนะครับผม เราจะมาเริ่มดูจากหน้ากล่องเลยนะครับผม นี่นะครับผม เสือมหาอำนาจรุ่นไตรมาสนะครับดูกันชัดๆนะครับ อันนี้คือหน้ากล่องนะครับ เป็นพระกล่องนะครับ ทำไมถึงชอบพระกล่องเพราะว่ามันมันมีความมีเสน่ห์คือผมคิดว่าพระกล่องเนี่ยมีความ สวยงามดีนะครับผมก็เลยเช่าพระกล่องเป็นส่วนมากนะครับ อ่ะ เราก็จะมาดูด้านในนะครับนี่นะครับผมเป็นเสือนะครับผม น่าจะเป็นเนื้อนวะนะครับหรือว่าเนื้อไม่แน่ใจนะครับ อ่ะมาดูกันก่อนนะครับผม เป็นเสือ มหาอำนาจนะครับผม รุ่นไตรมาสนะครับอ่าหน้าตาของเสือนะครับผมก็จะเห็นหน้า นี่นะครับผมด้านหน้านะครับ เขียนว่าไตรมาสนะครับ อืมนะครับผม ไตรมาสนะครับ ขนาดนี่น่าจะประมาณความกว้างประมาณเซนกว่าๆครับสูงประมาณ สามเซนนะครับ แต่เป็นการหล่อที่มีความสวยงามมากนะครับผม ด้านหลังเขียนว่าหนึ่งแปดนะครับผม นะครับ ดูด้านบนบ้างนะครับผมด้านบนนะครับ ด้านบนเป็นยันนะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ หล่อตัวยันนะครับ หน้าตาของพ่อเสือนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผม ด้านล่างก็จะมีโค้ดอยู่นะครับผม เป็นโค้ดนะครับได้เป็นโค้ดนะครับผม นี่ครับโค้ดด้านล่างนะครับผม นี่ฮะ เห็นไหมครับ ลักษณะเป็นโค้ดปั๊มลงไปนะครับผม องค์นี้ไม่แน่ใจนะครับผมว่าเป็นย้อนยุคหรือของแท้นะครับคือผมเช่าทางอินเทอร์เน็ตมานะครับผมเราไม่ได้เช่าจากทางวัดมานะครับ แต่สวยครับมีโค้ดครบอะไรครบผมผมชอบผมชอบพระแนวเนี้ย สวยคมนะครับ ตรงด้านฐานจะมีรอยอยู่นิดหนึ่งนะครับ เกิดจากบล็อกหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อ่านะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นเสือ รุ่น มหาอำนาจรุ่นไตรมาสนะครับผมของ หลวงปู่ทิมนะครับผม อิสริโกนะครับวัดไร่ละหาดนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผมก็สวยๆนะครับผมวันนี้ก็ทำการรีวิวให้ดูกันนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่านะครับ นี่ด้านบนนะดูอีกทีนะด้านบน ซูมละ ด้านข้างนะครับ ด้าน หลัง ดูยากเนาะ หลังมีหนึ่งแปดอยู่นะครับ แต่สวยนะสวยมากผมชอบมาก แล้วก็โค้ดเอาโค้ดด้านล่างนะครับ ดูตะไบเองนะครับ ถามราคาเช่ามาครับผมเช่ามาไม่แพงนะผมทางอินเทอร์เน็ตผมบูชามาองค์ละประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับผม เพราะเราวัดแบบวัดใจไม่มีการรับประกันนะครับเช่าพระแบบวัดใจครับ แต่ก็ได้มานะครับสวยๆนะครับผม กับเสือหลวงปู่ทิมตัวนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็คงจะต้องพอกัน ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมกับ การรีวิวนะครับเสือมหาอำนาจรุ่นไตรมาสองค์นี้นะครับผม ของหลวงปู่ทิมวัดไร่ละหาดนะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังคลิปของเรานะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ